สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะฮะ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้เนาะก็จะเป็นคลิปวิดีโอการอัปเดต Artifact ของตัวละคร Albedo นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงทีมปัจจุบันที่ตัวละคร Albedo ได้ถูกเอาไปเล่นด้วยว่ามีทีมไหนบ้าง ที่ปัจจุบันนี้เขานิยมใช้กันนะฮะแล้วก็มี Artifact อะไรบ้างมีการปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างใน patch ล่าสุด 2.3 เลยนะฮะก็หลังจากที่หลายๆคนรู้เนาะว่าผมก็ได้ทำคลิปตัวละครAlbedo ไปแล้วทำคลิปไกด์แนะนำตัวละคร Albedo ในฉบับเต็มเอาไปแล้วนะฮะได้ขึ้นรูปปกคลิปอยู่ที่ตรงนี้เนาะใครยังไม่ดูใครกำลังหาแนวทางอยู่แบบฉบับเต็มๆเนี่ยสามารถไปดูได้เลยนะคลิปนั้นเนี่ยก็จะมีอธิบายเรื่องของ skill ตัวละคร Albedo เอาไว้แล้วแล้วก็รวมไปถึงวิธีการเล่นด้วย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นไปทางด้านการพูดถึงเกี่ยวกับของแล้วก็ artifact ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปรวมไปถึงทีมด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดที่ skill แบบเจาะลึกเนี่ยก็ไปดูกันที่คลิปนั้นแล้วกันนะฮะส่วนคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องอัปเดตของกันบ้างเนาะก็หลังจากที่ตัวละคร Albedo เนี่ยได้
自分の両足で土地を測り、未知を知識に変えていく。この感じ、
rerun กลับมาให้เพื่อนได้เปิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้มี
懐かしいな。
artifact ใหม่รวมไปถึงได้มีดาบใหม่เข้ามาด้วยนะฮะซึ่ง artifact ใหม่เนี่ยผมก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะซึ่งมันดีมากๆเลย แล้วก็ดาบใหม่ก็เหมาะกับ Albedo มากเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าของใหม่เนี่ยมาดีกับ Albedo ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปที่หน้าจัด artifact กันเลยครับผมนะ โอเคผมนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าจัด artifact ของตัวละคร Albedo กันแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Albedo ของผมเนี่ย stat ประมาณไหนกันก่อนเนาะก็สำหรับ Albedo ผมเนี่ยก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ 19,000 พลังโจมตี 1,200 ซึ่ง Albedo เนี่ยไม่ได้เน้นโจมตีอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีพลังป้องกันถึง 2,800 เลยเนาะซึ่งพลังป้องกัน 2,800 นี้เนี่ยผมได้ใส่ Artifact เซตใหม่อยู่เนาะซึ่ง stack เต็ม 4 เนี่ยผมก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ 2,800 เลยนะฮะอันนี้คือเป็น stack เต็มแล้วนะฮะถ้าเกิดว่า stack ยังไม่เต็มในยืนพื้นเนี่ยน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 2,600 เท่านั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วก็อัตรา cri และความเร็ว cri ก็อยู่ที่ 50% ซึ่ง Albedo เนี่ยสำหรับใครที่จะอัปเดต Artifact ใหม่เนาะซึ่งเวลาที่เราอัปเดต Artifact ใหม่แล้วเนี่ยเป็นดาบใหม่แล้วซึ่งดาบเก่าเนี่ยเราใช้เป็นดาบ Harbinger of Dawn กันนะฮะซึ่งดาบนั้นเนี่ยมันจะบวก cri rate ให้เราถึง28% ซึ่งมันค่อนข้างเยอะแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ดาบใหม่เนี่ยหรือว่าดาบที่เขาแจกจากกิจกรรมขัด5เนี่ย cri rate เราจะไม่มีจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะหา cri rate ได้จาก Artifact เท่านั้นซึ่ง cri rate ผมมองว่าเรา balance อยู่ที่ประมาณสัก40ไปจนถึง50อันนี้ถือว่ากำลังดีแล้วนะใครที่มากกว่านี้ได้ก็ถือว่าโอเคใครที่ไม่ได้จริงผมว่าระหว่าง 40-50 เนี่ยถือว่าพอใช้ได้แล้วนะฮะแล้วก็ไปเน้นพลังป้องกันกับใน cri damage เอาเนาะซึ่ง cri damage ผมก็มีอยู่ที่ 111.4 นะฮะเรียกว่าไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเอาว่าคุณภาพของ Artifact ผมเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณกลางๆแล้วกันฮะก็ไม่ได้ดีมากก็น่าจะได้เห็นพลังของ Albedo กับ flag ใหม่ว่ามันจะประมาณไหนซึ่ง artifact กลางๆแบบนี้เชื่อว่าทุกคนเนี่ยหาได้แน่นอนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ stat พื้นฐานโดยรวมของ Albedo ผมเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะมี โบนัสหินนะฮะเป็นโบนัสหินอยู่ที่ 59.4% ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็น stack เต็มเพราะว่า Artifact เนี่ยมันบวกมาเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกตรง Artifact บวกมาอีกทีนึงแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็น stat คร่าวๆที่ผมมีนะฮะ ต่อมาครับผมนะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่อาวุธกันบ้างเนาะ ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้นะฮะเราจะใส่เป็น Harbinger of Dawn หรือก็คือดาบ 3 ดาวเล่มนี้ขัด 5 ทำไมดาบ 3 ดาวเล่มนี้ขัด 5 เนี่ยถึงเป็นดาบที่เหมาะกับ Albedo ในสมัยก่อนนะ ก็คือในสมัยก่อนเนี่ย Albedo เนี่ยมันเน้นพลังโจมตีเป็นพลังป้องกันนะฮะ damage มาจากพลังป้องกันและส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย base attack ด้านบนเนี่ยมันไม่มีผลกับ Albedo เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปมอง base attack ด้านบนเลย เรามาดูที่ออฟรองกับเอฟเฟกดาบที่ได้ ซึ่งออฟรองดาบเนี่ยมันมี crit damage อยู่ที่ 46%นะฮะ ซึ่งว่าเยอะมาก ถ้าเราไปเทียบกับดาบ 5 ดาวอย่างเช่นดาบม่วงของอายากาเนี่ยมีอยู่แค่ 44%เอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่นับ stat ด้านบนเนี่ยยังไงดาบ Harbinger of Dawn ก็ให้ crit damage เยอะที่สุดเลยฮะ แล้วก็แถมหาง่ายด้วย แถมขัด 5 ด้วย เวลาขัด 5 เนี่ยเราได้ crit rate ขึ้นมาถึง 28% ฮะ 28%นี่เกือบจะเท่า Artifact 1 เม็ดอยู่แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดาบ Harbinger of Dawn จึงเหมาะที่สุดในก่อนที่ดาบใหม่จะมา อันนี้คือเหตุผลนะฮะว่าทำไมดาบนี้ถึงจะเหมาะสำหรับใครที่ไม่มีดาบใหม่ หรือว่าดาบใหม่เนี่ยเพื่อนๆเล่นกิจกรรมไม่ทันหรือว่า AR ไม่ถึงอะไรเงี้ยไม่มีดาบใหม่จริงๆอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันแจกฟรีอยู่นะฮะก็น่าจะได้ทุกคนแหละ ถ้าไม่มีจริงเนี่ยดาบเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ 2 แล้วก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายด้วย เพราะว่าน่าจะมีกันทุกคนแหละ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับดาบเก่านะฮะแล้วก็ทีนี้เรามาดูดาบใหม่กันบ้างทำไมดาบใหม่ถึงดีกว่าดาบเก่านะฮะซึ่งดาบใหม่อันนี้เนี่ยเหมือนกันเลยฮะเขาจะแจกให้เราเพราะฉะนั้นความหาง่ายผมให้เท่ากันนะฮะความหาง่ายของมันเนี่ยคือเสมอกันเลย เพราะว่ามันแจกนะฮะแล้วก็ขัด 5 มันแจกขัด 5 อยู่แล้วอย่างไรทุกคนเนี่ยต้องมีขัด 5 อยู่แล้วเนาะในดาบเล่มนี้นะฮะแล้วก็ดาบเล่มนี้เนี่ยทำไมถึงแรงนะฮะมันให้พลังป้องกันสูงมากๆฮะเมื่อก่อนนี้เนี่ยดาบสั้นเนี่ยไม่มีดาบเล่มไหนเลยฮะที่จะให้พลังป้องกันกับ Albedo เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Albedo ที่ใช้พลังป้องกันเป็นหลักเนี่ยมันถึงไม่มี option รองที่เหมาะกับตัวมันเองเลยยกเว้นดาบ Harbinger ที่ให้ crit damage แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยมีดาบที่มีออฟรองเป็น พลังป้องกันมาแล้ว ซึ่งก็คือดาบเล่มนี้ ซึ่ง Albedo เนี่ยเน้นพลังป้องกันเยอะ เพราะนั้นพลังป้องกันที่ได้ 69%เนี่ยถือว่าเยอะมากๆ ชดเชยกับ crit damage ที่เสียไป 40% ได้แน่นอนฮะ แล้วก็แรงกว่า และที่มันทำให้แรงกว่ามากกว่ากันนะก็คือเอฟเฟกของดาบเนาะ เอฟเฟกของดาบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มผลของ skill ธาตุหรือก็คือ skill E ที่เราเรียกกันว่าดอกเปลี้ยนั่นแหละฮะ มันจะแรงขึ้น 80% ของพลังป้องกัน เพราะฉะนั้นยิ่งพลังป้องกันเพื่อนๆเยอะเท่าไหร่ มันยิ่งดึงศักยภาพออกมาได้แรงขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นดาบเล่มนี้ถึงเหมาะกับ Albedo มาก Albedo เนี่ยแรงตามป้องกันอยู่แล้ว ออฟรองดาบเป็นพลังป้องกัน แล้วก็เอฟเฟกต์ดาบยังดึงพลังป้องกันมาเสริม damage ได้อีก เพราะฉะนั้นดาบเล่มนี้ยังไงก็เป็นดาบที่ดีที่สุดนะฮะ แต่สิ่งที่เราเสียไปเนี่ยก็คือ crit damage เนาะ ซึ่งผมบอกแล้วว่า crit damage เนี่ยชดเชยได้ด้วยพลังป้องกันนะฮะ และแถมแรงกว่าด้วย แล้วก็ crit rate เนี่ยเราต้องไปหาเองจาก artifact ซึ่งหาไม่ยากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราไปดูที่ artifact สำหรับดาบเนี่ย ผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องเป็นดาบเล่มนี้เลย คือเป็นดาบใหม่เนาะ คือของเก่าเนี่ยเราใช้เป็น Harbinger นะฮะ ซึ่งใครไม่มีของใหม่จริงเนี่ยใช้ Harbinger ไปก่อนได้ไหมได้ฮะ แต่เดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนช่วงที่เปรียบเทียบอีกทีหนึ่งว่าระหว่าง เซตเก่ากับเซตใหม่มันต่างกันขนาดไหน ซึ่งผมบอกเลยว่าเท่าตัว เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูตรงช่วงนั้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นว่าเรามาอัปเดตดาบกันก่อนเนาะ ซึ่งดาบเนี่ยเราเปลี่ยนมาใช้ดาบเล่มนี้กันแล้วเป็นดาบแจขัด5นะฮะ เรียกว่าดีที่สุดสำหรับตัวละคร Albedo เลย ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของ artifact กันบ้างฮะที่เราจะมาอัปเดตกัน artifact ของ Albedo เนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนยกเครื่องเหมือนกันฮะ ไม่ว่าจะเป็นดาบ เมื่อกี้เราก็เปลี่ยนดาบมาแล้วเนาะเป็นอันใหม่นะฮะ ซึ่ง artifact เราก็เปลี่ยนมาเหมือนกัน ซึ่ง artifact เซตเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่ที่เขาจะเล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นเป็น2 No Blade เนาะเอา anti กับ 2 หินนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ย artifact เซต2พลังป้องกันเนี่ยมันยังไม่มาฮะ มันยังไม่มา เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเล่น2 No Blade 2 anti หรือว่าจะเป็น 2 หินกันนะส่วนใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นเซต artifact 2 หินกับ2 No Blade เนี่ยมันจึงดึงศักยภาพของ Albedo มาได้ไม่สุดนะฮะ เพราะว่า anti ของ Albedo เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมาก แล้วก็ Albedo เนี่ยเน้นไปทางด้าน def อยู่แล้ว ซึ่งหินมันแค่ 15%เลย มันก็ไม่ค่อยบวกอะไรเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เซตนี้บ้างฮะ อะไรที่ทำให้เซตนี้แรงเนาะหนึ่งเลยฮะ พลังป้องกัน 30% นะ พลังป้องกันอีกแล้วอะเยอะมากนะ คือมันบวกพลังป้องกัน 30%เยอะมากๆฮะ แล้วอย่างที่ผมบอกเนาะ ยิ่งเรามีพลังป้องกันเยอะเท่าไหร่ ดาบเรายิ่งแสดงศักยภาพได้มากเท่านั้น เพราะดาบเราเนี่ยดึงจากพลังป้องกันจากพลังป้องกันมา แล้วก็ไปบวกอีกทีนึงนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ แล้วก็เซต4เซตนะฮะ อย่างที่ผมบอกเนาะ ผมมีตอนที่ผมรีวิวอยู่แล้ว ผมจึงไม่ได้อธิบายเจาะลึกนะฮะ เอาเป็นว่าคร่าวๆเลยเซต artifact นี้เนี่ยจะเก็บ stack ได้สูงสุด4 stack ซึ่ง stack แต่ละขั้นเนี่ยจะบวกทีละ 6%พลังป้องกันกับโบหิน ซึ่งเวลา stack เต็มเนี่ยจะบวกถึง 24%พลังป้องกัน และก็ 24%ของโบนัสธาตุหินนะฮะ ซึ่งมันเยอะมากๆ แล้วก็ผมบอกเลยว่าการเก็บ stack ของ artifact เซตนี้เนี่ยง่ายแสนง่ายฮะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าเก็บ stack ยังไงเนี่ย ไปดูคลิปที่ผมทำรีวิวเอาไว้ได้เนาะ แต่ผมบอกเลยว่า stack นี้เก็บง่ายมาก แค่เอาตัวละครออกมาตีธาตุหิน แล้วก็สลับออกมันก็ได้แล้วฮะ ครบ stack 4 เรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยสำหรับ artifact เซตนี้เนาะ แล้วก็ส่วนเอฟเฟกข้างในนะฮะ เอฟเฟกข้างในของตัวละคร Albedo เนี่ยก็เน้นทั่วไปเลยนะฮะ ก็คือเน้นอัตรา cri ให้ถึงประมาณสัก 40-50% ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาพลังป้องกันกับ crit damage นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องของนกที่ผมใส่ไว้ แล้วก็นาฬิกาเหมือนเดิมเลย นาฬิกาเราใส่เป็นพลังป้องกัน แล้วก็ตรงถ้วยเนี่ยผมคิดว่า The best ที่สุดก็คือโบนัสหิน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนหาโบหินไม่ได้จริงๆผมแนะนำว่าใส่พลังป้องกันไปก่อนก็เล่นได้ฮะเล่นได้ดีเหมือนกันเลย คือยังไงนาฬิกาเนี่ยเราใส่พลังป้องกันอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าไม่มีจริงใส่เป็นพลังป้องกันได้ฮะ แล้วก็ช่องหมวกเนี่ยจากที่ผมลอง test มาแล้วนะฮะ ถ้าเกิดใคร crit rate ไม่พอใส่ crit rate เอา crit rate ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี crit rate ใน artifact ช่องอื่นๆ ดีพออยู่แล้วเนี่ย ช่องสุดท้ายเพื่อนๆสามารถเลือกใส่เป็น crit damage ได้ หรือจะใส่เป็นพลังป้องกันได้ อันนี้คือ damage ไม่ต่างกันเลยนะตอนที่ผมลอง test มาอยู่ที่ออฟรองนะ ถ้าเกิดเราออฟรองฝั่งไหนของเพื่อนๆดีกว่าเนี่ย อันนั้นมันจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าพลังป้องกันเนี่ยอย่าลืมมันมีดาบช่วยด้วย ก็แล้วแต่เลย ถ้าเกิดว่าใคร crit rate พอในช่องนี้เนี่ยใส่เป็นพลังป้องกันได้ ถ้าใครไม่มีใส่เป็น crit damage ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่เนาะเป็น crit rate ป้องกัน crit damage แล้วกันสลับส่วนหัวนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นโบหินกับพลังป้องกัน ส่วนนี้ก็ยังไงก็ต้องใส่พลังป้องกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับช่องเซต Artifact ของ Albedo นะฮะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะสำหรับการเปิด Artifact หรือว่าการอัปเดต Artifact ใหม่เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยหา Artifact เซตนี้ 4 เซตเนี่ยมันไม่ได้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่เป็น 2 หินแล้วก็ 2 พลังป้องกันนี้ใช้ไปก่อนได้นะฮะแต่ว่ายืนยันเลย Best in Slot สุดท้ายเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็ต้องใส่ 4 เซตนี้นะฮะมันแรงจริง เดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนท้าย test ให้ดูด้วยระหว่างเซตใหม่กับเซตเก่าเนี่ยมันจะแรงต่างกันขนาดไหนนะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับ Artifact เซตนี้เนาะก็สรุปก็คือดาบเนี่ยเราใส่อัปเดตไปเล่มนี้กันแล้วนะฮะแล้วก็ Artifact ใหม่เนี่ยจะใส่เป็น 4 เซตนี้ แล้วก็ต่อไปกลุ่มดาวกลุ่มดาวผมขอไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายเนาะเพราะว่าในคลิปรีวิวหลักเนี่ยผมได้พูดถึงเรื่องของกลุ่มดาวไปแล้วนะฮะซึ่งกลุ่มดาวถ้าเกิดว่าจะให้พูดอีกทีนึงผมแนะนำ Albedo เนี่ยแรงสุดที่C2 นะฮะเพราะว่า C2 เนี่ย Albedo เนี่ยจะได้ damage จาก ulti ขึ้นมาตามความเสียหายของพลังป้องกัน 30%ซึ่งมัน stack ได้ถึง 4 ครั้งนะฮะเรียกได้ว่าแรงขึ้นประมาณ120 เลยถือว่าเยอะมากนะแรงขึ้นมาเยอะมากๆเลยสำหรับสกิล ulti นะฮะส่วน C3 เนี่ยก็จะเพิ่มสกิล E ให้แรงขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ผมว่าจุดคุ้มเนี่ยอยู่ประมาณ C2 นะฮะใครจะไป 3 ก็ได้ อันนี้ก็คร่าวส่วน C อื่นผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยผมได้พูดไปในอีกคลิปหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วก็พรสวรรค์เดี๋ยวเรามาพูดกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะก็พรสวรรค์เนี่ยยังไง Albedo เนี่ยก็เน้นไปที่สกิล E อยู่แล้วนะฮะซึ่งสกิล E เนี่ยเขาจะแรงตามพลังป้องกันตรงนี้สกิลความเสียหายตอนวางเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเนาะมันก็ได้แค่เท่านี้แต่มันก็ไม่ได้เบานะก็ประมาณ10,000นะฮะแต่ว่าเราเน้นที่ damage อันล่างตรงนี้นะฮะคร่าวๆแล้วก็สกิล ulti ใครที่ไม่มี C2 เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ต้องอัพเยอะก็ได้ เพราะว่ายังไงสกิลมันก็ไม่แรงนะแต่ใครมี C2 เนี่ยผมแนะนำว่าอัพเอาไว้เนี่ยก็เสริม damage ได้เยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็สกิล ulti เนี่ยสามารถ buff ชำนาญธาตุได้ด้วยนะฮะจากพรสวรรค์อันนี้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับสกิล Albedo เรียกได้ว่ามาทวนอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูเลยแล้วกันเนาะเป็นการเปรียบเทียบนะฮะระหว่างAlbedo ที่ใส่ Artifact เซตใหม่กับดาบ patch ปัจจุบัน 2.3 กับ Albedo ใน patch เก่าก่อน 2.3 มันต่างกันขนาดไหนฮะ มัน buff ขึ้นมาขนาดไหน คืออันนี้คือเห็นถึงความต่างเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Albedo ใน patch 2.3 กันก่อนนะครับ แบบเวอร์ชั่นใหม่กันก่อน โอเควันนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ damage ของตัวละคร Albedo ในเซตใหม่กันก่อนเนาะ ซึ่งผมก็จะมาลอง test ใน Abyss นะฮะ เป็นมอนที่เลเวล 95 เรียกว่ามอนเลเวลสูงมากๆนะฮะ แล้วก็ผมจะใส่จงหลี่ไปด้วยเนาะ เพื่อให้ได้เห็นศักยภาพของ Albedo สูงที่สุดนะฮะ ว่ามันจะได้ประมาณไหน เพราะว่า Albedo นะปัจจุบันนี้เนี่ยก็เล่นคู่จงหลี่ก็รีด damage ได้เยอะที่สุดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเลข damage กันเลย ถ้าที่ผมลองสังเกตดูเนี่ยเลข damage ตอนที่ monster เลือดไม่ได้ต่ำกว่า 50%นะฮะ damage อยู่ที่ 19,000 นะ เรียกได้ว่าแรงกว่าเดิมมากๆเลย แรงกว่าเดิมมากๆเยอะมากเลยฮะ 19,000 แต่ถ้าเกิดว่าเวลา monster เลือดต่ำกว่า 50%เนี่ย damage จะอยู่ราวๆประมาณ 21,000 เรียกว่าแรงขึ้นมาประมาณ 3,000 เลยทีเดียวฮะในเซตใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นเซตใหม่ตอนที่เก็บ stack ของ Albedo เนี่ยเต็มแล้ว แล้วก็มีโล่รถใต้ของจงหลี่ แล้วก็มีเอฟเฟกของ 2 หินด้วยนะฮะ อันนี้ก็สุดๆของผมเนี่ยอยู่ที่ 21,000 แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ Artifact ดีกว่านี้เนี่ยสามารถทำได้เยอะกว่าตัวละครผมเนาะ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ย crit damage ค่อนข้างน้อยนะ ใครมีที่ crit damage เยอะกว่านี้แล้วก็พลังป้องกันเยอะกว่านี้เนี่ยอาจจะแรงกว่านี้ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูอีกเซตหนึ่งกันบ้างนะฮะ โอเคมานะต่อมาเรามาดูที่เซตอีกเซตหนึ่งกันบ้างเนาะซึ่งเซตอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเซตที่ผมใส่ดาบเป็นอันเก่านะฮะก็จะเป็นดาบ Harbinger of Dawn แล้วก็เป็น 2 หิน2 No Blade เนาะซึ่งเซตนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเซตนี้ crit damage ผมเยอะมากเลยนะเซตนี้ crit damage ผมอยู่ที่220 เลยนะฮะเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็พลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 1,700 1,800 นะฮะจะสังเกตว่า damage ที่ออกมาตอนที่เลือดของ monster ไม่ต่ำเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ 12,000 ซึ่งมัน drop กว่าเซตเมื่อกี้เนี่ยเยอะมากนะฮะคือเมื่อกี้เนี่ยได้ 19,000 ใช่ไหมตอนนี้ได้แค่ 12,000 ฮะคือค่อนข้าง drop ลงเยอะ ถึงเยอะมากๆด้วยนะฮะแล้วดูที่ damage ต่ำกว่า 50% กันบ้างนะฮะ damage ที่ต่ำกว่า 50% เนี่ยจากที่เพื่อนๆลองสังเกตเนาะก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 1,400 นะฮะเอ้ย 14,000 เนาะ 14,000 กับ 12,000 เพิ่มมาประมาณ 2,000 ฮะซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยในเซตเก่านี้นะฮะโอเคผมนะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปเปรียบเทียบสั้นๆเล็กๆน้อยๆสำหรับ2 Artifact นะฮะระหว่างเวอร์ชันเก่าตอนที่ยังไม่อัปเดตกับเวอร์ชันใหม่ที่เราได้อัปเดตเวอร์ชันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นดาบไม่ว่าเป็น Artifact ก็ตามนะฮะเรียกได้ว่ามันเหมือนเกิดใหม่ฮะ Albedo นี่คือเหมือนเกิดใหม่จริงๆฮะเหมือนคนละคนเลยฮะเพราะว่า damage ตอนเซตเก่าเนี่ยเต็มที่เนี่ยมันแรงสุดได้แค่ 14,000 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเซตใหม่เนี่ยเต็มที่แรงสุดได้ประมาณ 21,000 นะฮะทำ damage ได้แรงกว่ากันเกือบเท่าตัว 14,000 กับ 21,000 ฮะถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เดี๋ยวอีกนิดนึงฮะตอนช่วงท้ายนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไป ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปชมตอนที่ Albedo เนี่ยในเซตใหม่นะฮะตอนที่ผมเอา Albedo เซตใหม่เวอร์ชันอัปเดต 2.3 แล้วเนี่ยไปลงตัวเดียวแบบที่ไม่มีจงหลีล่ะคือบางคนเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งกลับมาเล่นเนาะเพิ่งกลับมาเล่นบ้างหรือว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่บ้างนะฮะผู้เล่นใหม่เนี่ย Albedo rerun กลับมาก็อยากจะเปิด Albedo ใช่ไหมแต่ว่าจงหลีเนี่ยมาไม่ทันมาเปิดไม่ทันทำยังไง Albedo ตัวเดียวมันจะแรงถึงขั้น 21,000 ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปลงให้ดูนะว่า Albedo ตัวเดียวเนี่ยจะได้ประมาณไหนเนาะก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับผมนะ เอาแล้วผมนะคราวนี้เรามาดู Albedo แบบคนเดียวกันบ้างนะฮะซึ่งผมใส่ Kokomi มาเนี่ยเพราะว่ากะเอามา heal เผื่อ Albedo ผมเลือดน้อยหรือว่าจะตายนะฮะก็กะเอามา heal เฉยๆเนาะก็ไม่ได้บวกอะไรอยู่แล้วไม่ได้ใส่ของสำหรับบวกอะไรอยู่แล้วเนาะก็มาดูกันที่ stat Albedo ตัวคนเดียวแบบเดี่ยวๆกันบ้างเลยนะฮะจะสังเกตว่า Albedo ของผมเนี่ยต่อให้ไม่มีจงหรีนะฮะ ก็หวดทีเดียวเนี่ย 15,000 ฮะเรียกได้ว่าแรงกว่า Albedo เซตเก่าที่ crit damage 200 แล้วมีจงหลีอีกนะฮะอันนี้คือไม่มีจงหลีนะฮะแต่ว่าใส่เซตใหม่เวอร์ชันอัปเดต 2.3 ขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะก็คือแรงไป 15,000 ถ้าเกิดมอนเลือดต่ำเนี่ยจะได้ 17,000 เรียกได้ว่าแรงกว่าเซตเก่าที่มีจงหลีเนี่ยเยอะมากนะ 3-4 พันเลยเนี่ยถือว่าเยอะมากโดยที่ตัวละครของ Albedo เองเนี่ยไม่มีจงหลีฮะก็ได้ถึง 17,000 เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีจงหลีหรือว่าเปิดจงหลีไม่ได้จริงๆเนี่ยเล่น Albedo ตัวเดียวกับ Artifact เซตใหม่ C0 เนี่ยมันก็จบอยู่แล้วฮะ damage แรงมากๆขนาดผมเนี่ยเซต Artifact ไม่ได้สวยงามอะไรก็ยังได้ damage ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเปิดเอามาทำได้แบบผมแน่นอนฮะเพราะเผลอทำได้ดีกว่าผมเยอะฮะถ้าเกิดว่าคุณที่มีดวงแล้วก็ Artifact ดีอันนี้ก็เป็นคร่าวๆที่ผมเอามา test ให้ดูเนาะว่ามันได้ประมาณไหนสำหรับตัวละคร Albedo ตัวเดียวนะฮะ ต่อมาเรามาดูกันที่การจัดทีมแบบใหม่ของตัวละคร Albedo กันบ้างนะฮะก็สำหรับตัวละคร Albedo แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทีมก็จะเป็นแบบเดิมๆเนาะเพราะว่าต่อให้เปลี่ยนดาบใหม่แปะ artifact ใหม่ gameplay เดิมๆของ Albedo เนี่ยก็ยังคงเล่นแบบเดิมแล้วก็เล่นแบบทีมแบบเดิมนะฮะซึ่งผมก็จะแนะนำทีมแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไอเดียนะฮะก็สำหรับทีมแรกเนี่ย Albedo ก็คือทีม3หินหรือทีม4หินไปเลยนะฮะก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันเนาะว่า Albedo เนี่ยเป็นตัวละครธาตุหินซึ่งจุดเด่นของตัวละครธาตุหินเนี่ยคือเขาจะเล่นรวมกันแล้วเก่งมากๆในทีมนี้เนี่ยผมใส่เป็นโนเอล Albedo จงหลี่แล้วก็เป็นเบนเน็ตนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีโนเอลเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาตัวละครอื่นมาแทนได้อย่างเช่นเป็นหนิงกวง
わかったわ。
จะใส่หนิงกวงมาแทนก็ได้นะฮะแล้วก็พยายามใส่ตัวที่มีธาตุอื่นมา1ตัวเพราะว่าธาตุอื่นเนี่ยจะทำการแปะธาตุแล้วก็ combo กันเป็นการตกผลึกมาเป็นโล่ให้เราเก็บได้อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็เบนเน็ตเนี่ยสามารถมี buff พลังโจมตีด้วยทำให้ตัวของจงลี anti Albedo แล้วก็หนิงกวงเนี่ยแรงขึ้นโนเอลก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่มีจงหลีจริงๆเนี่ยอาจจะใส่เป็นโนเอล Albedo
嬉しい。あ、いえ。
แล้วก็เป็นหนิงกวงก็ได้นะ3หิน4หินหรือว่าจะใส่ MC ไปด้วยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นทีม3หินหรือทีม4หินแต่อันนี้เนี่ยมันอาจจะดูลำบากหรือว่าอาจจะดูไม่ค่อยลงตัวสักนิดนึงเพราะว่าทีม3หิน4หินจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่อีกตู้หนึ่งฮะซึ่งอีกตู้หนึ่งเนี่ยก็จะเข้ามาในอีก4-5 วันข้างหน้าเนาะเป็นตู้ของฮิโตะแล้วก็เป็นโกโรนะฮะถ้าเกิดว่าใครตั้งใจจะเปิดตู้นี้อยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาฮิโตะมาลงในตำแหน่งของโนเอลได้หรือว่าจะเอาโกโรมาลงในตำแหน่งของเบเนตได้เป็น4หินแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เปิดจริงๆเนี่ยอาจจะเล่นเป็น Albedo ปูแล้วก็เป็นโกโรแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโนเอลก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะทีมหินเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกัน2ตัว3ตัวเนี่ยเป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นทีมแรกที่ผมค่อนข้างจะแนะนำเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปเป็นทีมที่2นะทีมที่2นี่เนี่ยเรียกได้ว่า basic มากๆเพราะว่าเป็นทีมนายน้อยหูเต่าจงหลี Albedo เป็นทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ the best slot หรือว่าดีที่สุดสำหรับหูเต่าอยู่แล้วนะฮะใครที่มีหูเต่าก็สามารถเอาไปเล่นทีมนี้ได้ซึ่งทีมนี้เนี่ยผมก็จะมีภาพตอนที่ผมได้ลง Abyss ด้วยนะฮะทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเอาไปลง Abyss เนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่จงหลีก็ได้เพราะว่า Albedo ตัวเดียวเนี่ยก็เสริม damage ได้ดีพออยู่แล้วแถม Albedo นี้เนี่ยสามารถที่จะกด skill ulti เพื่อ buff ชนันธาตุให้กับนายน้อยแล้วก็หูเต่าได้ได้มาสมธาตุกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยใส่เบนเนตหรือว่าใส่ตัวละครตัว heal ตัวอื่นไปในตี้นี้ก็ได้สำหรับลง Abyss รอบนี้โดยเฉพาะพอ Abyss รอบนี้เนี่ยมันจะเจาะเลือดเราแต่ว่าทีมผมเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจใน damage อยู่แล้วก็ถือว่าถ้าเกิดใครมี damage แรงพอนะฮะก็สามารถเล่นได้โดยที่ไม่มี heal แบบนี้ก็สามารถจบได้ทุกชั้นไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ทีมนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถประยุกต์ได้นะฮะก็คือเป็น Albedo จงหลี่ยืนพื้นไปเลย2คนส่วนคนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นอายากะก็ได้อายากะนายน้อยหรือว่าจะเป็นอายากะเซียงหลิงหรือจะเป็นชายหรือจะเป็นยูราไลเดน Albedo จงหลี่ก็ได้เหมือนกันฮะก็คือใส่ตัวละคร2ตัวเป็นใครก็ได้ฮะแล้วก็2ตัวหลังเนี่ยเป็น Albedo จงหลี่คู่กันถ้าใครไม่มีจงหลี่เนี่ยใส่เป็นโนเอลแทนได้นะฮะเล่นได้เหมือนกันหรือว่าจะใส่เป็น Albedo ตัวเดียวก็เล่นได้เหมือนกันสำหรับทีมนี้นะฮะก็เป็นคร่าวๆเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เนาะซึ่งภาพที่ผมกำลังลง Abyss อยู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าลงง่ายมากๆถึงแม้ว่าจะไม่มี heal เนี่ยก็สามารถผ่านได้นะครับถ้าเกิดว่าทีมนี้ damage มันเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น damage จาก Albedo เอง damage จากผสมธาตุจากหูเต่าเองก็เยอะอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ผมแนะนำกันเข้ามาแล้วก็เป็นทีมยอดนิยมอยู่ด้วยตอนนี้นะฮะ ต่อมานะผมนะเดี๋ยวเรามาลอง Albedo มาใส่เสริม damage ในทีมชาติกันบ้างผมเชื่อว่าทีมนี้ก็เป็นทีมที่เพื่อนๆหลายๆคนเล่นอยู่เหมือนกันฮะแล้วก็หาตัวละครไม่ยากมากเพราะว่าตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันเป็น4ดาวมาเลยโดยปกติเนี่ยทีมชาติเราใส่เป็นนายน้อยเซียงหลิงเบนเน็ตและตัวสุดท้ายเนี่ยหรือว่าตัวที่4เนี่ยเขาต้องใส่เป็นตัวละครธาตุลมกันไว้รวบหรือว่าไว้กระจายธาตุกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเราใส่เป็นตัวละคร Albedo ไปแทนเพื่อเพิ่ม damage ซึ่งจากที่ผมลองเล่นดู ใน Abyss เนี่ยมันก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีฮะเพราะว่า Albedo เนี่ย2วิทีนึงมันก็ได้ทีละ 17,000 17,000แถม Albedo เนี่ยแจกชำนาญท่าได้กับทั้ง 2 ตัวหรือว่าทั้งทีมได้ด้วยนะฮะทำให้เซียงหลิงกับนายน้อยมัน combo กัน แล้วก็ได้ damage ด้วย แล้วก็ Albedo ตอนกด ulti อยู่บนพื้นเบนเน็ตเนี่ยค่อนข้างจะมี damage เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดใครมี C2 ใน ulti Albedo ถือว่าช่วยได้เยอะมากเลยในทีมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมNational หรือว่าทีมชาตินะก็ใส่ Albedo เข้าไปนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับการแนะนำทีมของผมเนาะ โอเคผมนะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการแนะนำทีมนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยผมขอเสริมเรื่องของทีมของ Albedo สักนิดนึงนะฮะสำหรับตัวละคร Albedo เนี่ยเราสามารถใส่ทีมอะไรก็ได้ฮะอะไรก็ได้จริงๆฮะเพราะว่าตัวละคร Albedo นี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก แค่เข้าไปในทีมวางดอกไม้และก็ทุกๆ 2 วินาทีเนี่ยเขาจะเสริม damage ให้ได้ ซึ่งเอาตัวละคร Albedo นี้เนี่ยไม่ค่อยรบกวนปฏิกิริยาธาตุสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าเขาเนี่ยมี damage ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่แล้วก็ damage เป็นครั้งเดียวนะฮะแล้วก็ตัวละคร Albedo นี้เนี่ยเล่นง่ายมากมีชำนาญธาตุอีก damage ค่อนข้างจะเยอะถึงแม้จะไม่มีจงหลี่ เพราะฉะนั้นเอาไปใส่ทีมโยอิมิยะก็ได้ชายก็ได้โคโคมิก็ยังได้เลยฮะแล้วก็ Albedo กับโคมิ2คนใน damage เยอะมากนะฮะผมก็ได้ทำคลิปโซโล่ Albedo โคมิเก็บ 3 ดาวครบทุกห้องใน Abyss ไปแล้วนะไปดูกันได้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการโชว์พลังอย่างแท้จริงเลย แล้วก็จะเป็น Albedo กับเวนติก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า Albedo นี้เนี่ยเวลาที่เวนติรวบเข้ามาแล้วก็ดอกไม้ Albedo มันระเบิดเนี่ยมันเป็น damage หมู่นะฮะคือทุกตัวก็จะโดนทีละ 20,000 20,000 ถือว่าแรงมากๆเลย หรือจะเอาไปเล่นกับตัวละคร sub DPS ตัวอื่นได้ทุกตัวเลยฮะตัวละคร Albedo เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่คุ้มแล้วก็ค่อนข้างที่จะอิสระมากสำหรับเพื่อนที่เปิด Albedo ได้มาตอนนี้ หรือว่าคิดที่จะเปิด Albedo ตอนนี้นะฮะยังทันอยู่เนาะใส่ดาบประจำตัวที่เขาแจกมากับกิจกรรมกับ artifact ใหม่ artifact กลางๆเนี่ยก็คนเดียวเดียวที่ไม่มีจงหลีเนี่ยก็ตกราวๆ17,000แล้วนะฮะใครที่มีจงหลีอะไร20,000 กว่าใครที่ artifact ดีกว่านั้นได้เยอะกว่านั้นแน่นอนนะฮะแล้วก็เอาไปใส่ในทีมทุกทีมเนี่ยได้หมดเลยฮะไม่จำกัดว่าเพื่อนๆมีตัวอะไรเราเพื่อนๆสามารถพลิกแพลงเอา Albedo ไปใส่ได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในเรื่องทีมอัปเดตของตัวละคร Albedo แล้วกันนะฮะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูสรุปช่วงท้ายตัวละครตัวนี้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ โอเคผมนะก็จบแล้วเนาะสำหรับการมาอัปเดต Artifact ของ Albedo กันนะฮะแล้วก็มีการอัปเดตทีมเล็กน้อยๆเนาะเรียกได้ว่า Albedo นี้เนี่ยใน patch นี้เนี่ยค่อนข้างจะเก่งขึ้นเหมือนกับเป็นคนละคนเลยนะฮะ
いい景色だ。
ซึ่ง damage นี้เนี่ยต่างจากเซตเดิมประมาณเท่าตัวเลยนะเกือบหมื่นเลยนะถือว่าเท่าตัวเลยแล้วก็
休憩中にこの景色を絵にしようか。
Artifact ใหม่นี้เนี่ยหาค่อนข้างจะยากนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องไปหา crit rate ด้วยไปหา stat รองอะไรด้วย อาจจะหา option รองนิดยากนิดนึงนะฮะแต่ว่า option รองที่ผมมีอยู่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดีมาก แต่ก็ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะตามที่เพื่อนๆได้เห็นไปเมื่อกี้เลยนะฮะเรียกว่า damage ค่อนข้างพอใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันว่าต่อให้ artifact ของเพื่อนเนี่ยจะไม่ดี แต่ว่าดีกว่าเซตเก่าแน่ๆฮะดีกว่าเซตเก่าเยอะเพราะฉะนั้นใครที่ยังลังเล ว่าจะเปิด Albedo ดีไหมเปิดมาแล้วเนี่ยจะมีของใช้หรือเปล่าเนี่ยบอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะมาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่นคู่จงหลี่อีกแล้วฮะ damage มันเยอะกว่าตอนที่เล่นคู่กับจงหลี่ใน patch เก่าซะอีก เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องที่ว่าเอามาแล้ว damage จะน้อย ไม่มีจงหลี่แล้วเล่นลำบาก จัดทีมยากเพราะว่าต้องใส่ 2 หินไม่ต้องแล้วฮะ Albedo ตัวเดียวใส่ทีมไหนเล่นได้หมดเลยอยู่กับจงหลี่จะแรงขึ้น ไม่อยู่กับจงหลี่ก็จะแรงเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะแรงไม่เท่า อันนี้ก็เป็นคร่าวๆสำหรับอัปเดตใน patch ใหม่นะฮะสำหรับของตัวละคร Albedo นั่นเองเนาะซึ่งใครมีคำถามสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามผมได้เลยนะฮะแล้วก็ใครอยากที่จะดูAlbedo แบบเจาะลึกเนี่ยผมได้ทำไกด์เอาไว้แล้วนะซึ่งหน้าปกผมก็ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะฮะเข้าไปดูกันที่ในช่องเลยผมได้ปักหมุดวิดีโอแนะนำเอาไว้แล้วนะฮะเป็นการรีวิวของ Albedo แบบเต็ม ซึ่งอันนี้ก็เป็นการมาอัปเดตให้ดูกันเฉยๆนะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย